ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ถึงคิวของ The Soul's Journey การเดินทางของจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ ชุดนี้กับคุณเจมส์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 44 ใบเป็น Oracle ค่ะ คนนี้เนี่ย คุณเจมส์เนี่ยเขาเป็นนักเขียนที่ได้ขึ้นเป็น bestseller ของ New York Times นะคะ ได้เป็น best selling เลยนะ ทีนี้ในส่วนของตัวกล่องไพ่ของเขานะคะ จะมีสีจะเป็นสี มันออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงิน บอกไม่ถูก น่าจะประมาณม่วงๆเนาะ ค่ายนี้ของ Hay House ค่ะ แล้วก็นี่ด้านรอบทิศของเขานะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ไพ่ก็จะพูดถึงพลังงานที่ต้องการจะสื่อสารกับจิตวิญญาณของเรานั่นเอง เป็นการเดินทางของจิตค่ะ จิตจะมีการพัฒนาอยู่นะคะ แล้วก็เขาจะใช้ไพ่ชุดนี้ในการที่จะเปิดเผยว่าเราจะต้องเรียนรู้หรือพัฒนาอะไรในด้านของจิตวิญญาณเราบ้างนะคะ โอเค ในส่วนของอันนี้เนี่ย กล่องขนาดเป็นแบบขนาดฝ่ามือเลยนะคะ ก็จะมีความแบบสไตล์ของ Oracle ทั่วไปไหมนะคะ แล้วก็กล่องการเปิดกล่องก็จะง่ายๆแบบนี้นะคะ ตามสไตล์ของ Hay House เขานั่นเองนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีชุดที่เป็นของ Hay House เนี่ยจะเข้าใจเลยว่าจะเป็นแนวๆยังไง สไตล์ยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะ ตัวคู่มือค่ะ คู่มือจะมีขนาดเป็น Pocket Book เป็นขนาดที่พกพา สามารถที่จะพกพาเอาไปอ่านเล่นตามร้านหนังสือ ไม่ใช่ <laughs> ตามร้านกาแฟอะไรได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะมาดูข้างในกันนะคะ ทั้งหมด 44 ใบก็คือมีชื่อไพ่ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นเขาก็จะพูดถึงผู้แต่งเขา ด้านนอก ด้านหน้าสุดวันนี้เป็นอะไรเนี่ย พูดจางง อ่ะ ด้านแรกนะคะ บทแรกเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องราวของไพ่ชุดนี้นะคะ ว่าเราจะทำงานกับเขาได้ยังไง หรือว่าเราจะใช้เขาได้ยังไงบ้างนะคะ ในชุดนี้ แต่เขาไม่เรียกว่าใช้อะเนาะ เขาก็จะบอกว่า ทำงานกับไพ่ แฮ่ เห็นไหม แล้วก็จะมีการเคลียร์พลังงานก่อนนะคะ เวลาที่เราได้รับไพ่มาใหม่ๆแล้ว ในบท เขาเรียกอะไรดีล่ะ คู่มือหรือว่า ไกด์บุ๊กในหลายๆเล่มนะคะ ก็มักจะพูดถึงในเรื่องของการเคลียร์พลังงานก่อนนะคะ หลังจากที่เราได้รับไพ่มา ไม่ว่าจะเป็นไพ่ที่ออกมาจากโรงงานเองก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาบอกว่ามันจะผ่านกระบวนการนู่นนี่นั่น มันอาจจะมีพลังลบที่ติดอยู่ ก็จะต้องมีการเคลียร์พลังงานกันก่อนนะคะ เขาก็จะสอนวิธีการเคลียร์พลังงานของไพ่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะมีการติดต่อสื่อสารกับไพ่ค่ะ แล้วก็วิธีการสับไพ่จัดวางไพ่นะคะ แล้วก็เขาเรียกกันเรียก spread ของเขาเป็นเรื่องของ soul spread นะคะ ก็จะมี 3 แบบนะ ก็จะมี 1 ใบ แล้วก็มีในส่วนของ 3 ใบ แล้วก็มีหลายใบ หลายใบในที่นี้เขาพูดถึงว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาจะชอบในมุมของแบบ 7 ใบนะคะ เนี่ย เขาจะพูดว่าเขา prefer ในเรื่องของ 7 ใบมากกว่านะคะ มีอะไรเนี่ย first row upper row อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีอธิบายว่าเขาใช้ spread แบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมาต่อบทถัดมา เขาก็จะพูดถึงเรื่องของตัวไพ่เขาแล้วนะคะ ก็จะมีรูปของไพ่ให้ แล้วก็จะเป็นชื่อไพ่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบประโยคสั้นๆที่กล่าวสรุปเกี่ยวกับไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะให้รายละเอียดของตัวไพ่นั้นๆนะคะ ทั้งหมด 44 ใบนะคะ หลังจากนั้นด้านหลังเนี่ย เขาก็จะพูดถึงในส่วนของ ผู้เขียนนะคะ คุณเจมส์เนี่ยว่าเป็นใครอะไรยังไง แล้วก็ผู้วาดนะคะ คุณชาร์ลอตเนี่ยคือใครนะคะ ด้านหลังก็จะมีรูปภาพของคุณเจมส์ให้ดูด้วยนี่ค่ะ หล่อไหม นะคะ คุณเจมส์แวนพรัก คนนี้ ตึ๊ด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 นะคะ แล้วก็หลังจากนั้น ก็มาดูในส่วนของที่เป็นตัวไพ่กันบ้างนะคะ ไพ่เขาเนี่ย โอ้โห <chuckles> คือจะบอกว่ายังไม่ได้ดูตัวกล่องไพ่เห็นเปล่า คือด้านนอกอะค่ะ เขาจะเป็นสีออกม่วงๆนะคะ แล้วด้านในก็จะเป็นสีชมพู มีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของ สีทางแบบด้านของแบบ spiritual อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ทางจิตวิญญาณ soul เนี่ยเห็นไหมคะ นะคะ ก็สีจะ ชอบ อันนี้ชอบนะคะ ในส่วนของสีเขานะคะ แล้วก็มาดูไพ่เขากันบ้างดีกว่าค่ะ ก็จะมาในตัวคาดที่เป็นกระดาษคาดนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถที่บางคนเขาก็จะตัดออกได้เลยนะคะ แต่ว่าเป็นโรคจิตขอเก็บไว้ก่อน รู้สึกว่ามันยังใหม่ตลอดเวลา นะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นด้านหลังของไพ่นะคะ ด้านหลัง โอ้โฮ ด้านหลังของไพ่จะเป็นรูปเหมือนกับดอกไม้เหมือนลายเป็นลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สีเนี่ยที่สำคัญคือสีก็เป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็มีความให้ความรู้สึกที่ ดึงดูดเข้าไปในโลกของวิญญาณ ไม่ใช่วิญญาณแบบนั้นนะ หมายถึงว่าโลกของจิต โลกของจิตวิญญาณแบบเนี้ยค่ะนะคะ เป็นโลกของจิต แล้วก็เรื่องของ สปิริต เรื่องของ soul ด้วยชื่อของเขาเนาะ ก็มันก็จะทำออกมาได้แบบแมตช์กันนะคะ สีนี้ แล้วก็ด้วยลายของเขาเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนดำดิ่งลึกลงไปกับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูจากในคลิปเนี่ย จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะ ทำให้เรามีความสงบลงได้ระดับหนึ่งนะคะ หลังจากที่ดูหลังไพ่ของเขานะคะ อันนี้เป็นจุดที่เราค่อนข้างประทับใจอีกจุดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าไพ่กันค่ะ อ้อ ขอโทษลืม ให้ดูการ์ดของเขาก่อน ตามสไตล์ของ Oracle เลยค่ะ ก็คือจะมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบอ่อนยวบยืดหยุ่นอะไรมากขนาดนั้นนะคะ ก็จะมีความหนาระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือตัวขอบอะค่ะ มันจะไม่ได้เรียบกริบ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะกรีดไพ่เนี่ย มันจะออกแอบจะติดกันเป็นก้อนๆนิดนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของไพ่เขากันค่ะ จะให้ดูความสวยงามของเขายังไงดี อย่างนี้ได้ไหม จะได้เห็นชัดๆนะคะ เพราะว่าเราอยากให้เห็นถึงภาพของเขาอะค่ะ แล้วจะรู้สึกได้ถึงพลังงานที่เขาส่งออกมา พลังงานที่มันทำให้เกิดความสงบ เวลาเราได้ดูไพ่ของเขานะคะ โอเค ใบแรกคือ abundance นะคะ ก็จะมีรูปภาพแล้วก็มีชื่อไพ่ แล้วก็มีอย่าเรียกว่าเป็นชื่อไพ่ดีกว่าเนอะ มันเหมือนเป็นแบบคำที่ พอเราเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วเราก็จะเจอคำพวกนี้ แล้วก็มันจะเป็น guideline หรือเป็นคำแนะนำให้กับเราได้ในแต่ละวัน ถ้าสมมุติว่าเราดู daily อย่างเงี้ย ก็อาจจะดูจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเค abundance นะคะ acceptance adversity balance blame นี่เขาจะไล่เรียงไปตามตัวอักษรไปเลยนะคะเนี่ย change date denial discipline การอยู่ในกฎระเบียบต่างๆ doubt สงสัย empathy envy อิจฉาริษยานะเมื่อกี้ failure นะคะ ล้มเหลว fear forgiveness freedom friendship gratitude grief growth guilty guilt นะคะ แล้วก็ happiness health honesty humor indecision เห็นไหม เห็นพลังของความ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ รูปภาพเขาอะค่ะ มันจะส่งให้เพื่อนๆแบบเห็นแล้วก็รู้สึกว่า มันสงบได้ เพื่อนๆบอกงง ดูภาพแล้วยังงงอยู่ ก็เพราะดูภาพนี่แหละ แล้วมันงงนี่แหละ มันจะทำให้เกิดความสงบ <chuckles> ไม่ใช่ เอาดูดีๆ ตั้งสมาธิดีๆค่ะ แล้วค่อย เดี๋ยวย้อนกลับไปดูใหม่ก็ได้นะ แล้วอยากให้นั่งนิ่งๆก่อนที่จะดูไพ่ชุดนี้นะคะ แล้วก็จะรู้สึกถึงความ ดำดิ่งลึกและความสงบของไพ่ชุดเนี้ยได้ แต่ขอความ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ อย่าแบบไปดูในตอนที่แบบจิต วุ่นวายมากๆหรืออะไรเงี้ย คืออาจจะแบบอย่างงี้ก็ได้อะ ตื่นมาตอนเช้าหลังจากที่เราได้นอนพักผ่อนเต็มที่แล้ว อาบน้ำอะไรให้สดชื่นแล้วอะค่ะ แล้วลองมาดูเปิดไพ่ตัวเนี้ยขึ้นมา1ใบ แล้วลองดูสิว่าจะได้ความสงบจากตรงนั้นไหม หรืออย่างงี้ก็ได้เนอะ เอาอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ก็คือแบบเนี่ย เกลี่ยไพ่ออกมาใช่ป่ะ แล้วก็ดูแค่หลังไพ่ <chuckles> เรามีความรู้สึกว่าแค่หลังไพ่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า สงบลงได้ระดับหนึ่งนะคะ โอเค เมื่อกี้เกลี่ยไพ่ไปแล้วจะเห็นได้ว่ามันติดกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการสับไพ่เนี่ย ด้วย ขนาดนะคะ แล้วก็ ขณะที่มันยาวมันจะทำให้เราสับไพ่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งสำหรับคนที่มือสั้น <chuckles> นะคะ แล้วก็ ถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการไพ่มันจะเสียรูปของเขาเนี่ย ก็อาจจะใช้วิธีการแบบที่เคยแนะนำไปก็คือแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจารย์เราสอนมาเพื่อป้องกันไม่ให้ขอบเขาเนี่ยเป็นรอยนะคะ เนี่ยจะปลอดภัยกับตัวไพ่และตัวขอบไพ่นะคะ ตัวด้านข้างของไพ่เนี่ยค่ะ มันจะไม่เป็นรอย แล้วไพ่มันจะไม่เยินไม่สึก อ่าฮะ โอเค เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูแล้ว เนี่ย เห็นไหม ละลานตาและสงบดี โอเค สำหรับชุดนี้นะคะ ก็อาจจะใช้แบบดูรายวัน ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็มาดูอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เพื่อที่จะ สื่อสารกับไพ่กับจิตเราว่า วันเนี้ยสิ่งที่เราจะเจอในวันนี้ เราจะได้รับบทเรียนอะไรจากสิ่งที่เราจะเจอวันนี้บ้างนะคะ ก็อาจจะถามคำถามไปในแนวนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้มาดูในมุมของคนที่เข้ามาดูคลิปวันนี้กันดีกว่าเนาะ เราอยากรู้เหมือนกันว่าเราจะได้บทเรียนอะไร จะมีบทเรียนอะไรที่สอนพวกเราบ้างเนาะในส่วนนี้ Fear โอ้ พูดถึงความกลัว นะคะ ความกลัวยังไง หมายถึงว่าเขาบอกว่า เดี๋ยวนะ ขอแปลก่อน <laughs> ฉัน รู้ว่าฉันเนี่ย กำลัง ถูกทดสอบเหรอ ให้แก้ปัญหาชีวิตด้วยพลังงานในเรื่องของพลังงานของความรัก ด้วยความกลัวเนี่ยเหรอ พอพูดถึงความกลัว มันอาจจะเป็นตัวทดสอบในเรื่องของความรัก โอ้ งง งงไหม งงใช่ป่ะ อ่ะ เรายังงงเลย งงก็มาเปิด คู่มือกันดีกว่า ดูซิว่าคู่มือเขาจะใช้ยังไงได้บ้างนะคะ กับความกลัว fear จริงๆก็ยังไม่ได้อ่านชุดนี้นะ ก็เปิดไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนี่แหละเนาะ fear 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 ผลลัพธ์ โอ้ เขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ ผลของการเลือกของเราในทุกๆอย่างในชีวิตเราเนี่ย มันอาจจะถูกตรวจสอบด้วยอารมณ์2อารมณ์ คืออารมณ์แรกคือความกลัว อารมณ์ที่2คือความรักนะคะ จิตมีพลังงานที่จะ ในเรื่องของความรักแล้วก็ความกลัว จิตเนี่ยมันมีพลังงาน เขาเรียกว่าอะไรดีวะ <chuckles> มันมาจากพลังงานจิตของเราเนี่ยมันมาจากพลังงานในเรื่องของความรัก แงะใช่ไหม แล้วมันก็ ความกลัวก็จะเป็นแบบทำให้สร้างความ challenge ให้กับตัวเราอะ ขอสรุปดีกว่า เดี๋ยวอ่านก่อน แป๊บหนึ่ง โอเค ก็คือเขาพูดถึงในเรื่องของความกลัวความรักว่ามันเป็นพื้นฐานของชีวิตมนุษย์แหละเนาะ แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าในเรื่องของเมื่อเราเผชิญหน้ากับความกลัวเมื่อไหร่ ยิ่งแบบคือเป็นความกลัวที่มันดาหน้าเข้ามาหาเราเนี่ย คือเขาบอกว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ว่า คือเหมือนกับให้เราได้พิจารณาถึงความกลัวตรงนั้นน่ะค่ะ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนความสงสัย ความไม่รู้ ความกลัวต่างๆ ให้มันมาสู่ความเชื่อ ความศรัทธา ความมั่น ความเชื่อ ความเชื่อ ความศรัทธา ความมั่นใจตรงเนี้ยนะคะ ให้เปลี่ยนให้มันจากความสงสัยตรงนั้นน่ะ ให้มากลายเป็นความเชื่อพวกนี้ให้ได้ แล้วเขาบอกว่าให้มองความกลัวตรงนั้นน่ะที่เรากำลังเผชิญหน้ากับมันอยู่อะ มองด้วยความที่เหมือนกับมันเป็นคุณครูของเรา หรือมันเป็นบทเรียนของเรา บทเรียนที่เราจะได้เรียนรู้จากความกลัวหรือสถานการณ์ที่เรากลัวตรงนั้นน่ะ ก็คือเขาบอกว่ายิ่งถ้าเราใช้พลังความรักมากแค่ไหนเนี่ย ที่จะปฏิเสธหรือลดทอนความกลัวตรงนั้นลงไปได้มากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ ความกลัวนั้นน่ะมันหายไปเร็วมากขึ้นเท่านั้น หรือว่ามันก็โชว์ออกมาได้น้อยที่สุดเท่านั้นน่ะ แต่ด้วยความที่เราไม่ได้มีโมเมนต์หรืออารมณ์ของความรักหรือความเชื่อ เชื่อมั่นศรัทธากันเกิดขึ้นน่ะ มันก็เลยจะเกิดความกลัว มันเกิดขึ้นมาแทนที่ค่ะ เวลาที่คนเรามี react อะไรกับใครเนี่ย มันมักจะเกิด <chuckles> มันมักจะเกิดขึ้นจากความที่เราอะไม่รู้ว่าคนคนนั้นคิดยังไง หรือเรากลัวว่าเขาจะคิดไม่ดีกับเรา เราก็เลยจะมี react อะไรบางอย่างออกไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเชื่อมั่นในตัวคนคนที่อยู่ตรงหน้า หรือว่า คนที่อยู่เป็นคู่สนทนาของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเรามีความเชื่อว่าเขาดี ว่าเขาแบบ จะไม่ทำร้ายเรา มันจะไม่เกิดความกลัวหรือมี react ที่ประหลาดๆแปลกๆออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย เริ่มต้นน่ะ ให้เริ่มจากความที่ เผชิญหน้ากับมัน เผชิญหน้ากับความกลัวด้วยความรัก เอาความรักเข้าไปใส่ เอาความเชื่อ เอาความศรัทธาเข้าไปใส่ค่ะ แล้วผลลัพธ์มันจะออกมาดีนั่นเองนะคะ อันนี้คือความหมายของไพ่ใบนี้ที่บอกว่ามันเป็นบทเรียนที่อยากจะสอนให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปวันนี้กันนะคะ โอ้โฮ จะบอกว่า ลึกซึ้งมากๆ คือเรียกว่าต้องแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย และแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาไทยอีกทีนึง คือมันก็จะค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงนะคะ ออกไปในแนวของแบบเชิงจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่ได้ชอบแนวนี้ รู้สึกว่ามันซับซ้อนเกินไป หรือโอ๊ยมันคิดหลายตลบซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะสกิปชุดนี้ไปก่อนก็ได้นะ แต่ว่าโดยส่วนตัวคงเดี๋ยวขอไปนั่งศึกษาดีกว่านะคะ ชุดนี้ ยากแต่คิดว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น มันทำให้เราได้รับบทเรียนในแต่ละวัน แล้วก็สอนให้เราคิดกับชีวิตมากขึ้นเนาะสำหรับชุดนี้ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปวันนี้คงเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ แค่เรื่องความกลัวอย่างเดียวนะ เรากินเวลาของเพื่อนๆไปประมาณสัก10กว่านาทีได้เลยนะคะ ก็ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่ฝากให้ลอง เรียกว่าได้มาสัมผัสกันนะคะ ได้ลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ชอบไม่ชอบยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามไว้ได้ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ